ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็เป็นการมา พบกันเรียกว่าครั้งแรกของหน่วยบริการนะครับ ที่ ประสงค์จะขึ้นทะเบียนนะครับ เพื่อเข้าร่วม นิติกรรมสัญญานะครับกับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ซึ่งในเขต 3เราก็จะเรียกว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 3ซึ่งดูแลจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็อุทัยชัยนาทกำแพงเพชรพิจิตรนะครับ รวม 5 จังหวัดนะเพราะฉะนั้นเราจะมีการดูแลกำกับนะครับตาม สิ่งที่เราเรียกว่ากฎหมายฉบับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต เรียนเชิญทุกท่าน ถ้ามีโอกาสนะครับซึ่งควรจะนะครับ เอาพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ซึ่งน่าจะเขียนตั้งแต่ปี 2545 นะครับ มาเปิดดูคู่กันไปด้วยกับการดำเนินงานนะครับว่า พรบซึ่งถือว่าเป็นกฎหมายหลักนะครับ ในการที่ ใช้ในการควบคุมกำกับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการงานของทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็หน่วยบริการ ซึ่งพวกเรากำลังจะเข้าร่วมในวันนี้มามีการเขียนไว้อย่างไร แล้วก็กำหนดไว้อย่างไร อันนี้เป็นกฎหมายหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะพูดถึงในช่วงตอนต้นนี้ก็คงจะเป็นการเท้าความเรื่องของ ที่มาที่ไปของ เรื่องของการใช้สิทธินะครับ ประโยชน์ในการที่จะรักษาด้วยบัตรประชาชนนะครับ ที่มาที่ไปนะครับ ปี 2545 เนี่ยมีการออกพรบนะครับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้กับ ประชาชนคนไทยนะครับประมาณ 47 ล้านคน ที่ยังไม่มีสิทธิ์อะไรเลย ยกเว้นข้าราชการกับประกันสังคมโดยประมาณนะฮะสมัยก่อนอาจจะซื้อเองอะไรเอง แต่ตอนนี้ก็รัฐบาลก็ออกนโยบายมาว่า ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องมีการรักษาพยาบาลที่ได้มาตรฐาน และก็ ผู้ยากไร้จะต้องได้รับการรักษาพยาบาลที่ นะครับ ไม่เก็บค่ารักษาพยาบาลนะครับ ก็มีการพัฒนาขึ้นจนกระทั่งถือว่ารัฐบาลเนี่ยได้มีการดูแลนะครับงบประมาณในส่วนนี้ให้กับประชาชนคนไทยที่เหลืออยู่นอกเหนือจาก ประชาชนกลุ่มที่เป็นข้าราชการกับประกันสังคมนะครับ ซึ่งอันนี้เราทราบอยู่แล้วว่าเป็นสิทธิประโยชน์หรือสิทธิการรักษาที่เป็นสวัสดิการที่มีให้อยู่กับ สองกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่เหลืออยู่ก็ถูกนโยบาย บัตร เราสมัยก่อนเราเรียกว่า 30 บาทแล้วกันนะครับ เมื่อตอนเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เมื่อมีการกลับมา ยกระดับเนี่ยเขาจะเรียกว่า 30 บาทรักษาทุกที่ตามที่ขึ้นบนสไลด์นะครับ สมัยก่อน 30 บาทรักษาทุกโรคนะครับ แล้วก็มีการยกเลิก30 บาทไปในระยะต่อมานะครับ ก็เลยเป็นว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวก็รักษาได้ ทุกโรค ในปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีการขยับเป็น 30 บาทเพื่อรักษาด้วยได้ทุกที่ แล้วก็เป็นที่มาที่ไปว่ารักษาทุกที่แปลว่าไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเราคิดว่าการที่ให้ไปที่ไหนก็ได้เนี่ยจะเกิดปัญหาในเรื่องของ การที่ประชาชนจะ เราคงคาดหวังว่าจะไปหาหมอที่ดีนะครับ จะไปหาคนที่เก่งที่สุดในจังหวัดในประเทศเราเนาะดังนั้นแนวคิดตรงนี้อาจจะทำให้เกิดความกังวลว่าจะมีการที่จะใช้บัตรประชาชนไปรักษาที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ โรงพยาบาลในเมืองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยจากการสอบถามประชาชนสอบถามความต้องการเนี่ย ประชาชนต้องการความสะดวกในการเข้าถึงบริการมากกว่า แม้แต่ตัวเราเองนะครับ ต่อให้เรามีสิทธิข้าราชการนะหลายๆท่านคงเป็นอย่างนั้นนะครับ มีสิทธิข้าราชการอยู่แต่ว่า จะเข้าโรงพยาบาลแต่ละทีเราก็มีความรู้สึกว่ามันนานเนาะนานจนกระทั่งรู้สึกว่าไปแต่เช้าแต่ได้กลับช่วงบ่ายช่วงเย็น นะครับ ปัญหาตรงนี้ก็คงน่าจะต้องแก้ไขโดยการที่เพิ่มหน่วยบริการที่อยู่ใกล้บ้าน ให้ประชาชนได้เดินทางได้สะดวกที่สุดเพื่อเข้าถึง แล้วก็ สามารถจะสิ้นสุดการบริการได้เร็ว อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่มาของการที่ เรียกว่าเพิ่มหน่วยบริการที่เราเรียกว่าหน่วยบริการนวัตกรรม นะครับ หรือสมัยหนึ่งเราโควิดกำลังมาแล้วก็เรียกว่าสมัยหนึ่งก็เรียกว่าหน่วยบริการ New Normal เนาะ นะฮะนานล้าน หน่วยบริการที่สามารถจะเข้าบริการได้ไวแล้วก็สะดวกที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นที่มาที่ไปของวันนี้ก็คือเรียนเชิญหน่วยบริการที่จะมาช่วยนะครับ ถือว่าทุกท่านได้มาร่วมขับเคลื่อนในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ที่ผมได้กล่าวถึง โดยการที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับ ในการที่จะเข้าถึงบริการ อันนี้เราอาจจะ ได้อานิสงส์นะครับร่วมกันนะครับว่า พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนที่อยู่ใกล้ๆร้านค้าใกล้ๆร้านของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลเหมือนที่เราเจอที่ผมเท้าความเนาะ มาถึงที่หน้าร้านให้บริการเสร็จแล้วก็ กลับบ้านได้เลยนะครับ สามารถจะลดค่าใช้จ่ายลดเวลาลดอะไรต่างๆ ได้ สามารถจะใช้เวลาไปในการทำมาหากินได้ต่อไป ไม่ต้องไปเอารองเท้าแตะไปวางหน้าห้องเจาะเลือดเนาะหน้าห้องตรวจของแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆ อันนี้ถ้าเราเห็นตรงกันเนี่ยก็คิดว่าเราคงจะมาทำเรียกว่า สนับสนุนระบบตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณ หน่วยบริการทุกหน่วยที่เข้ามาร่วมในวันนี้นะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นการรบกวนเวลา แต่ว่า เนื่องจากว่าหลังจากการดำเนินการมาในระยะหนึ่งนะครับ การใช้บัตร30 บาทรักษาทุกที่โดยมีหน่วยบริการนวัตกรรมเนี่ยเราเริ่มประมาณต้นปี 2567 จริงๆก็ประมาณปลายปี 2566 นะครับ เริ่มต้นที่ 4 จังหวัดนำร่อง แล้วก็ขยายมาที่ 8 จังหวัดนะครับ 12 จังหวัดต่อมาก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้คงน่าจะครบทุกจังหวัดแล้วนะครับถูกประกาศอย่างนั้น เพราะฉะนั้น หลังจากดำเนินการไปเราพบว่ามีความรู้ความเข้าใจของหน่วยบริการที่เข้ามาเนี่ย คลาดเคลื่อนนะครับ <coughs> ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราคุยไว้ตั้งแต่ตอนต้น นะครับหรืออาจจะมีความคลาดเคลื่อนในความรู้ความเข้าใจในการเรียกเก็บค่าบริการค่าชดเชยนะครับพรบเนี่ยเรา สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจะมีหน้าที่ในการที่จะจ่ายค่าบริการแทนประชาชนใช่ไหมครับ ดังนั้นประชาชนเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้รักษาฟรี แต่ว่ารัฐบาลเป็นผู้จ่ายค่ารักษาพยาบาลแทนให้ โดยใช้งบประมาณจากทางราชการ นั้นนำเรียนทุกท่านว่า เนื่องจากเป็นงบประมาณที่เป็นของราชการการจ่ายแต่ละครั้งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะต้องมีข้อกำกับ นะครับข้อควบคุมนะครับที่จะต้องมีการดำเนินการแล้วก็ให้เกิดความแม่นยำถ้าเป็นภาครัฐเนี่ย เราจะมีหน่วยงานอื่นๆเข้ามาติดตามเนาะสตงปปชทั้งหลายแต่ถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ก็จะเป็นหน้าที่ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในการดำเนินการนั้นที่ผมเท้าความเรื่องการให้แนะนำให้หยิบพรบมาดูเนี่ยในหมวดที่พรบจะมีประมาณ9หมวดนะครับ9หมวด ลักษณะกฎหมายเขาจะเขียนเป็นหมวดหมวดนะครับหมวดที่1เป็นคำอธิบายอะไรต่างๆนานานะครับหมวดที่2หมวดที่3หมวดที่3ก็จะเป็นเรื่องของการ บอกว่าประชาชนมีสิทธิการรักษาพยาบาลอะไรตรงไหนบ้างนะครับ หมวดที่5นะครับเป็นเรื่องของหน่วยบริการ แนะนำให้เราไปเริ่มที่หมวดที่5ก็ได้นะครับ ว่าหน่วยบริการของเราเนี่ยที่หน่วยเป็นหน่วยนวัตกรรมเข้ามาเนี่ยมีบทบาทหน้าที่อะไรตรงนั้นน่าจะเขียนเรื่องของหน้าที่นะครับของหน่วยบริการที่จะต้องปฏิบัติ หน้าที่หนึ่งที่สำคัญขออนุญาตย้ำนะครับที่เจอปัญหาในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการมีข้อมูลการให้บริการผู้ป่วย ให้เป็นไปตามที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ประกาศ ฉะนั้นตัวสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็จะมีประกาศออกมาอย่างเช่น คลินิกการพยาบาลนะครับอาจจะมีประกาศว่าเราจ่ายค่ารักษาพยาบาล ชดเชยตรงไหนบ้าง แต่ในประกาศที่เขียนว่าจ่ายชดเชยอ่านต่อไปจะมีเขียนว่าหลักฐานประกอบการจ่ายนะครับเราจะต้องทางหน่วยบริการจะต้องมีอะไรให้ตรวจบ้างในกรณีที่มีการเข้าตรวจนะครับตามบทบาทหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ นะครับคลินิกอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นคลินิกกายภาพก็จะต้องมีหลักฐานว่ามีการ บันทึกเวชระเบียนส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องของการบันทึก เวชระเบียนผู้ป่วยแล้วกันนะครับตามเรียกว่าที่สภาวิชาชีพได้ออกแนวทางมาให้นะครับเพราะฉะนั้นท่านกรุณาไปดูตรงนี้ให้เรียกว่าชัดเจนแล้วก็ทำให้แม่นยำตรงไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นปัญหาไม่เข้าใจก็วันนี้จะได้ รับฟังแล้วก็เรียนรู้แล้วถ้าเป็นประเด็นปัญหาที่ยังไม่แน่ใจก็สอบถามมานะครับกับทางผู้รับผิดชอบได้โดยตรงอันนี้จะช่วยให้เราทำงานได้สะดวกแล้วก็ไม่ติดปัญหานะครับโดยเฉพาะหมวดที่9 ก็กระแอมนิดนึงนะครับ หมวดที่ 9 เป็นเขียนว่าบทกำหนดโทษนะครับ ส่วนใหญ่พวกเราจะอ่านไปก็ไม่ค่อยถึงเนาะ เมื่อไปถึงหมวดที่ 9 จะเขียนว่าบทกำหนดโทษ กรณีที่ไม่ดำเนินการตามมาตราต่างๆ ที่เขียนไว้นะครับ มันก็จะมีปัญหาตามมาว่า กรณีที่เราไม่มีบันทึกข้อมูลผู้ป่วยว่าให้ตรวจสอบ กรณีที่การให้บริการที่อาจจะไม่ตรงตามความเป็นจริงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไม่มีตัวจริงเข้ามาให้บริการ มีคนอื่นเข้ามาใช้บริการแทนนะครับ มีการออกไปบริการนอกสถานที่ทั้งๆที่เรา ไม่มีอำนาจตามพรบสถานบริการ ตรงนี้อาจจะขัดกับแนวทางที่เราเบิกจ่ายได้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำหลักฐานมาแล้วสามารถจะ ทางสำนักงานก็ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็จ่ายไปก่อนเนี่ย เราก็จะมีทั้งตรวจสอบก่อนจ่ายและหลังจ่าย ครับตรวจสอบก่อนจ่ายเราชะลอการจ่ายแล้วก็สอบทานไปที่ท่านให้ท่านอุทธรณ์หรือว่าให้ท่านพูดคุยมาว่า ได้รักษาพยาบาลจริง ให้รักษาพยาบาลเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ เราก็จะอนุมัติการจ่าย แต่หลังจากนั้นไปก็จะมีการตรวจสอบหลังการจ่ายอีกนะครับว่า มีการสุ่มตรวจมีการตรวจสอบ โดยเฉพาะปัจจุบันนี้มีการสุ่มในกลุ่มที่ให้บริการที่มีเรียกว่า volume สูงๆเนาะ volume สูงๆหมายความว่าสมมติว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นพยาบาลหนึ่งท่านในการให้การรักษาพยาบาล แต่มีคนไข้มารักษาพยาบาลวันหนึ่งเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะถูกเรียกว่าสะดุดขึ้นมาว่า เอ๊ะความรู้ความสามารถหรือว่าเขาเรียกว่าศักยภาพแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ความรู้ความสามารถขออภัยศักยภาพในการให้บริการของเราเนี่ยทันหรือไม่ในการให้บริการชั่วโมงละ50คน ชั่วโมงละ20-30 คน อันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจจะต้องถูกตรวจสอบนะครับว่าทำได้จริงไหม แล้วก็ถ้าทำได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ทางพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขียนไว้ชัดเจนคือต้องมีคุณภาพและมาตรฐานตามที่กำหนดด้วย ส่วนใหญ่ก็กำหนดไว้ตามพรบของวิชาชีพต่างๆนะครับ หรือว่าสภาวิชาชีพต่างๆกำหนด อันนี้เน้นย้ำนะครับ ก็ขออนุญาตใช้เวลาเน้นย้ำตรงนี้ว่า เรียนเชิญพวกเรามาร่วมกันขับเคลื่อนนะครับ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้กับประชาชนให้เกิดประโยชน์ ในแง่ที่เข้าถึงบริการได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันเราคงต้องมีการกำกับและตรวจสอบไปด้วยในตัวนะครับ สไลด์อุตสาหขึ้นและเดี๋ยวขออนุญาตรันสไลด์ให้นิดนึงนะครับ หน่วยนวัตกรรมที่เราพูดถึงนี่มี 7 รูปแบบนะครับดังนั้นยาวของเราเนี่ยยังไม่มีรูปแบบเป็นหน่วยเคลื่อนที่นะนั่นก็จะมีคลินิกเวชกรรมคุณหมอนะครับ พยาบาลนะครับ ร้านยาทันตกรรมนะครับ แพทย์แผนไทยกายภาพแล้วก็แลบ คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ ที่เราเชิญชวนมาร่วมกันในวันนี้เรียนเชิญเลยครับต่อสไลด์เลยครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับ ว่าเราเริ่มต้นที่มกรา67นะครับ มีการนำร่องที่ 4 จังหวัด อันนี้ขออนุญาตผ่านเลยนะฮะ นครสวรรค์เราเป็นเฟสที่2นะครับ เราให้เริ่มต้นที่นครสวรรค์แล้วก็พฤษภาคมเนี่ยเราให้ดำเนินการ 5 จังหวัดในเขตของเรานะครับกำแพงเพชรพิจิตรอุทัยชัยนาทนครสวรรค์ เราทำไปหมดแล้ว 5 จังหวัดนะครับ ต่อไปเลยครับ ครับในปี 68 หลังจากกระทรวงได้ประกาศนโยบายเนี่ยทางรัฐบาลก็ประกาศนโยบายสำคัญนะครับอันนี้ระดับนโยบายคือรัฐบาลยกระดับ30 บาทรักษาทุกที่เข้าไปกระทรวงสาธารณสุขก็รับมาดำเนินการก็จะเกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาลโดยตรงที่จะต้องดำเนินการต่อไปเลยครับ ของนครสวรรค์เขต 3 เรานะครับตอนนี้เรามีหน่วยนวัตกรรมทั้ง 7 หน่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 505 หน่วยนะครับข้อมูลณวันที่ 6 มกราคม 2568 นะครับ สามารถจะเข้าไปดูในเว็บลิงก์ตรงที่เขียนไว้ด้านล่างได้ในนั้นก็จะมีรายละเอียดของแต่ละหน่วยบริการด้วยว่าเข้าไปดำเนินการอะไรแล้วคีย์อะไรลงไปแล้วบ้างเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะมาชี้แจงให้ฟังในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางด้านของพยาบาลกับเภสัชนะครับส่วนทางด้านของแพทย์เทคนิคกายภาพเวชกรรมทันตกรรมก็ลดหลั่นกันลงมานะครับแพทย์แผนไทยด้วย ก็กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆดังนี้นะครับเชิญต่อไปเลยครับ ครับเราก็จะเห็นว่า ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีกระจายไปตามอำเภอเมืองนะครับจะครบนะครับ จังหวัดอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับแต่บางอำเภอที่อยู่เขตรอบนอกเนี่ยก็อาจจะด้วยเรื่องของ location ของการจัดตั้งหน่วยบริการหรือสถานพยาบาลนะครับก็จะมีกระจายกันออกไปส่วนใหญ่ที่เข้าถึงได้ง่ายๆก็จะเป็นทางร้านยาเนี่ยจะมากที่สุดเนาะกับ ของพยาบาลนะครับที่เข้ามาช่วยในการดำเนินการในตรงนี้ต่อเลยครับ ครับทีนี้ขออนุญาตแจ้งแนวคิดนิดหนึ่งว่าควรจะนะครับเมื่อหน่วยบริการเข้ามาแล้วส่วนใหญ่พวกเราก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในระบบส่วนหนึ่งนะครับ กับอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ลาออกจากราชการมาแล้วแล้วก็มาทำกิจกรรมส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัวแต่จริงๆก็ขออนุญาตนำเรียนว่า พวกเราเองนะครับที่เข้ามาร่วมในระบบเนี่ย เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยบริการที่เรียกว่าหน่วยการปฐมภูมินะครับที่เป็น ด้านล่างสุดนะครับก็คือหน่วยบริการปฐมภูมิรูปหัวใจสีเขียวทั้ง7หน่วยบริการเนี่ยจะเข้าไปร่วมในการให้บริการเรียกว่าตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นใช่ไหมครับ เพื่อให้บริการผู้ป่วยหลังจากนั้นถ้าผู้ป่วยไม่ดีขึ้นนะครับหรือว่ารักษาพยาบาลแล้วมีความไม่ชัดเจนต้องมีการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติม เราก็ควรจะแนะนำให้เขาไปที่หน่วยบริการประจำที่เขาถือบัตรอยู่ นี่หมายความว่าเขาจะมาจากที่ไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ เราอาจจะตั้งอยู่ข้างๆตลาดเนาะ ตลาดดิมแลนด์ตลาดนัด ไพศาลีอะไรเงี้ยนะครับมาคนไข้มาตลาดเสร็จก็เอ๊ะปวดหัวตัวร้อนวิ่งเข้าร้านขายยาร้านพยาบาลเรานิดนึงนะครับปวดฟันทำฟันนิดนึงหลังจากนั้น เราเดี๋ยวก็มาใหม่อีกแล้วอาทิตย์หน้ามาอีกแล้วหรือ 2-3 วันมาอีกแล้วถ้าลักษณะอย่างเงี้ยเราอาจจะเห็นสมควรว่าเอ๊ะมันน่าจะต้องมีการตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมไหมต้องมีการเจาะเลือดเจาะแลบเอ็กซเรย์อะไรเพิ่มเติมไหมเราไม่จำเป็นจะต้องลงทุนลงแรงเองนะครับ เราก็ส่งต่อหรือให้คำแนะนำในการที่ ให้เขาไปตรวจที่หน่วยบริการปฐมภูมิ อย่างเช่นรพ.สต.ใกล้ๆที่มีศักยภาพ หรือว่าโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ นะครับทางโรงพยาบาลในพื้นที่มีประเด็นปัญหาเขาสงสัยจะต้องส่งต่อเขาจะส่งไปต่อที่หน่วยบริการรับส่งต่อทั่วไป อันนี้เป็นแนวทางการทำงานของ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่จะมีเจ้าของบัตร นะครับ เจ้าของบัตรคือหน่วยบริการประจำนะครับ หมายความว่าโดยการจัดสรรงบประมาณเนี่ยตอนนี้เราจัดสรรให้กับ หน่วยบริการประจำไปเป็นรายหัวของประชากรอยู่แล้วนะครับ เมื่อประชากรไปรักษาที่ไหนนะครับ ในปัจจุบันถ้าเป็นภาครัฐด้วยกันเองเนี่ยอาจจะต้องตามจ่ายกันเอง นะครับเพราะถือว่าทางอันนี้ไม่ใช่เป็นทางสปสช.เป็นคนกำหนดนะ ทางรัฐบาลอย่างที่ได้นำเรียนว่าเป็นงบประมาณ เมื่องบประมาณให้ไปแล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้หน่วยบริการประจำไปตามจ่ายกับหน่วยบริการที่เขาส่งต่อ ทีนี้พวกเราเองอยู่นอกหน่วยบริการส่งต่อนะ เราเป็นหน่วยบริการเรียกว่าเป็นเครือข่ายของหน่วยบริการประจำแล้วกันนะ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าสไลด์แผ่นนี้สำคัญตรงที่ว่า ในการวางระบบเนี่ยเราควรจะให้บริการเบื้องต้น นะครับ ในความจำเป็นเบื้องต้น นะครับ นี่ประชาชนเองอาจจะรู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายสะดวกนี่ก็มาบ่อยมาทีนะครับ ก็ขอแรงพวกเราว่าเรื่องของ วิชาชีพที่เรามีอยู่เนี่ยก็จะช่วยให้เราตัดสินใจนะครับว่าการรักษาพยาบาลที่ทำอยู่ตอนนี้ ถูกต้องได้ตามมาตรฐานที่สมควรไหมถ้าเป็น ลูกหลานเราพ่อแม่เราหรือญาติของเราเนี่ยถ้าเขาปวดหัวตัวร้อนบ่อยๆหรือเป็นไข้บ่อยๆซ้ำๆหลายๆวันติดๆกันเนี่ย เขาควรจะถูกเจาะเลือดไหมเขาควรจะต้องเข้าสู่มือของแพทย์หรือว่าของโรงพยาบาลไหมอันนี้ขอแรงพวกเรานิดนึงนะครับในการช่วยเพราะบางทีเมื่อ เป็นเรื่องของค่าตอบแทนค่าอะไรต่างๆเราอาจจะเห็นว่า มาทุกวันเนี่ยเราได้ตังค์เยอะก็ดีนะครับแต่จริงๆควรจะมีมาตรฐานกำกับ นะครับอันนี้ก็ขอแรงรีมายไว้นิดนึงว่า ถ้าถึงเวลาเนี่ยก็สมควรที่จะให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจละเอียดเพิ่มเติมเราอาจจะต้องช่วยกันให้ความรู้กับผู้ป่วยนะครับในการที่จะไปตรวจบริการซึ่งเขาอาจจะบอกว่าไม่อยากไปเลยโรงพยาบาลเนี่ยไปเช้ากว่าจะได้กลับเย็นนู่นเนี่ย อันนี้ เวลาไปเยี่ยมพวกเราเนี่ยเจอคำพูดนี้จากผู้ป่วยบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเขาเองก็มีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าเราก็ต้องยกเหตุผลความจำเป็นนะครับว่าจะต้องไปตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับครับขออนุญาตต่อเลยนะครับ ครับอันนี้ก็หลังจากเราประชุมชี้แจงแล้วปีที่แล้วเราก็ได้ออกเยี่ยมนะครับในเรื่องของหน่วยนวัตกรรมต่างๆซึ่งก็แต่ละหน่วยที่ทำเนี่ยทำได้ดีมากนะครับแล้วก็ เป็นที่น่าชื่นชมนะครับให้บริการได้อาจจะได้เร็วดีและถูกใจของประชาชนนะครับสามารถจะไปดูคลิปแนะนำหรือวิดีโอแนะนำได้นะครับทาง YouTube หรือทาง Facebook นะครับที่มีการ ลิงก์เอาไว้ให้นะครับเป็นตัวอย่างได้นะครับต่อเลยนะครับ ครับในเรื่องของการขึ้นทะเบียนนะครับเราจะมีการขึ้นทะเบียนให้เป็นระยะนะครับแล้วก็มีการเรียนเชิญพวกเราเข้ามารับฟังในเรื่องของแนวทางต่างๆเหมือนเช่นในวันนี้นะครับต่อไปนั้นเราจะเป็นเหมือนกับ แต่ก่อนเราออกไปหาตามโรงแรมนะจัดประชุมให้แต่ตอนนี้เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายมันน่าจะสูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตใช้ในเรื่องของการซูมหลังจากซูมเสร็จแล้วเนี่ยท่านใดที่อาจจะไม่ได้รับฟังรับฟังไม่ทั่วรับฟังไม่หมดมีการเข้าไป ติดตามหรือว่าไปเรียกว่าเรียนรู้ซ้ำได้นะครับตามช่องทางต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่จะให้ไว้นะครับ ต่อเลยครับสไลด์ต่อไปครับ หมดแล้วนะก็ต้องขอขอบคุณทีมงานพวกเรานะครับที่สละเวลาในวันนี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าตั้ง3 ชั่วโมงกว่าจะจบเนาะเพราะฉะนั้นก็รบกวนเวลาจริงๆแต่ว่าเป็นความสำคัญนะครับที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ถ้าเกิดช่วงไหนจังหวะไหนให้บริการผู้ป่วยไม่ทันได้ฟังก็กลับมาย้อนหลังรีวิวดูใหม่ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน นำเรียกว่าแนวทางตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับ ผมจะขอใช้คำว่า วิชาชีพของเรานะในการที่จะช่วยกันทนุบำรุงรักษานะครับ ระบบสาธารณสุข เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบสาธารณสุขปฐมภูมิแล้วนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตช่วยกันบำรุงรักษาให้เกิดความงอกงาม นะครับในเชิงพัฒนานะครับ ประโยชน์ส่วนใดที่เป็นประโยชน์ส่วนตนก็เราก็ตั้งไว้นะครับแต่ประโยชน์ส่วนรวมก็เป็นที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตรีมายว่า งบประมาณที่เราได้นำมาเบิกจ่ายในการชดเชยเนี่ยจะเป็นงบประมาณของประเทศนะครับการใช้งบประมาณต่างๆเราก็ต้องมีการควบคุมกำกับให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต3ก็จะ ดูแลกำกับการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวทีมงานจะมีหน้าที่ในการชี้แจงให้ ตามขั้นตอนต่างๆนะครับซึ่งได้คุณอารีรัตน์ได้ชี้แจงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอให้การประชุมเป็นไปตาม ความคาดหวังแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการที่ได้มาร่วมในการขับเคลื่อนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ